สวัสดีค่ะ อ้าว วันนี้เราอยู่กันที่บ้านหุ่นเหล็กนะคะ ที่ไชโยเนาะ จังหวัดอ่างทองนะคะ อ้าว พี่ไม้นำเที่ยวได้เลยครับ โอ้ยมีหมาด้วยนะครับ ระวังมันกัดเอานะ หมาระวังมันกัดเอานะ อันนั้นพันธุ์อะไรพุดเดิ้ลป่ะ เออ พันธุ์พุดเดิ้ลเนาะ มีขนด้วย เออ อันนั้นหมาอะไรนะลูก หมาอะไรครับ
เข้าไป
อ๋อ เข้าไป
เอามือแหย่ปากให้เข้าไป
มือเข้าไประวังมันกัดเอานะ มันกัดนิ้วขาดเลยน่ะ นิ้วขาดเลย อันนั้นก็หมา โอ้โห มีหมาเยอะเลย ทำมาจากเหล็กเหรอลูก อ่า อันนี้เป็นอะไรอ่ะ รถตุ๊กตุ๊กป่ะ เอาพี่ไม้ขึ้นไปขี่ไหมรถตุ๊กตุ๊ก ฮะ ใช่ เออ ชักกี้เป็นผีป่ะ ผีชักกี้ป่ะ
เอามือไปเอามือเอามือไปเอามือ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 ไปที่มัน
ที่มัน โอ้โห นี่ โอ้โห มีมันมีเลือดด้วยนี่ กลัวเลยเหรอ พี่ไม้กลัวเลย เอานี่ตัวด้วงกว่างป่ะ พี่ไม้ขี่ไหม ไม่ขี่ อ้าวยีราฟ อ่าขี่ได้เลยครับ เอาพ่อดูไม้สิพี่ไม้ขี่ยีราฟ ขี่ยีราฟ โอ้ยีราฟคอยาวจังเลย ยีราฟคอยาวมากเลยอ่ะ อันนั้นเป็นอะไรอะเพนกวิน แล้วนี่ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ชอปเปอร์นี่ลูก รถมอเตอร์ไซค์ชอปเปอร์ เอาไปดูซิอันนั้นเป็นตัวอะไรนะ หุ่นยนต์อะไร หุ่นยนต์อะไรนะ นี่เจอแล้ว มีซูเปอร์แมน นี่สไปเดอร์แมนกับนี่ไงตัวโจ๊กเกอร์พี่ไม้ แล้วก็รถแบทแมนนะ รถแบทแมนแล้วก็มีโจ๊กเกอร์ ใช่ สไปเดอร์แมน อ่ะไปเข้าไปข้างในสิ
ที่วัดกับห้องน้
อันนี้เป็นอะไรนะ เออ เป็นชักโครก เลยเนาะ
โอ้ยเขา
แล้วก็มีล้อด้วยสามล้อ
เขานะ
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้อันนี้เป็นอะไรเป็นหุ่นอะไรเบ้อเร่อเลยพี่ไม้ ขึ้นไปนั่งไหม โอ้เป็นหุ่นยนต์อะไรตัวเบ้อเร่อพี่ไม้ไปยืนตรงกลางที่ไปกับพ่อไหม โอ้โหหุ่นยนต์ตัวเบ้อเร่อเลย หุ่นยนต์ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้สูงลิฟต์เลยนะ สูงลิฟต์เลย ข้างบนไม่มีอะไรเป็นรูปภาพ หุ่นเขาก็ขายไปมั่งอะพอมาไปดูด้านนอกซิมีอะไร นี่ไงมีตัวช้างแมมมอสเนี่ยหรือตัวอะไร เขาทำมาจากยาง อ่าแล้วก็มีพี่ออปติมุสพราม กระทิง มีคิงคองด้วยคิงคองหรือกอริลลาโอ้โหตัวอย่างยักษ์เลยนะ อ่ารถแบทแมนเหรอ ขึ้นไปนั่งไหมอ่ะ ร้อนไหมลูกเออระวังร้อนลูกเป็นเหล็กไงล่ะ เหล็กแล้วเขาก็พ่นสีดำนะ ดาบไปเล่นดาบ โอ้โหมีตัวอะไรมั่งนี่ดูฝั่งนี้สิ เป็นพวกคิงคองแล้วก็มีนกเหยี่ยวนกอะไรอ๋อมันทำมาจากยางอ่ะพ่อ
ตัวนั้นเซนทอร์เลย
ยางรถยนต์นกอะไรนะ
เป็นนกตัวนั้นเซนทอร์คนขึ้นม้า
อ๋อ คนหรือม้า หัวเป็นคนตัวเป็นม้า อ้าวอันนี้นะคะบ้านหุ่นเหล็กนะ นี่ตรงนี้มีเป็นตัวออปติมุสพรามนะคะ แล้วก็ตรงนู้นเป็นบับเบิลบีหนุนสีเหลือง อันนี้ก็เป็นตัวใหญ่เหมือนกัน นี่เป็นรถ นี่คิงคองกำลังอ้าปากเลย หุ่นยนต์ นี่ตัวใหม่ๆก็มีนะคะตรงนี้ โอ้ยกัดเลยเหรอลูกสิงโตกัดเลย สิงโตกัดพี่ไมค์เลย
ไปมาดูหน่อย
หืม
สไปเดอร์แมนนอน
อ๋อนอนหลับอยู่เหรอ อ๋อนี่นอนหงายอยู่นี่
เอา ไปไหน ไปไหนตรงนี้
นี่ตัวอะไรเนี่ยจามรีหรือตัวอะไร
ควายหรือเปล่า
ควายเหรอเออคล้ายๆไม่ใช่ควายควายต้องเขายาวกว่านี้ สิงโต เออสิงโตเขาเอาเหล็กมาทำนะลูกก็ต้องมาเชื่อมมาอะไรเนาะ ไดโนเสาร์ก็มีนี่ แหลมไหมพ่อ
แหลมเหล็ก
นี่ไงโรงหล่อเขาอยู่ตรงนี้ลูก เชื่อมกัน ใช่ เอานี่รถอะไรพี่ไม้ขึ้นไปขี่ไหมเอาไป
ไม่เอาบอกว่าไม่เอา
<laughs> รถมอเตอร์ไซค์ไป อันนี้อะไรสนิมขึ้นใช่ เป็นตัวอะไรหุ่นยนต์กัน นี่ดูพี่กัปตันอเมริกาน้องไม้ นี่ซ้ายเนี่ยลูก ถือโล่เห็นป่ะ ตัวกัปตันอเมริกา เออเพื่อนเหรอลูก
เอาไปเอานู้นดีกว่า
อ่ะไปเลย อันนี้เป็นสไลเดอร์สิ
เอาตรงนู้น เอาตรงนู้นไป
นี่อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ตัวเบ้อเร่อเลย หุ่นยนต์ตัวใหญ่มากนี้ หืม อ่ะมาดูทางนี้ ตอนนี้ก็เป็นหุ่นยนต์นะคะบริเวณรอบๆเนาะ
ไปถึงไหนข้างบน
หุ่นยนต์เยอะเลยนู่นมีสไปเดอร์แมนผู้หญิงลูก อยู่ข้างบนเห็นปะข้างบนหัวน้องไม้นะ
ไหน
ข้างบนหัวเลยนะ เห็นไหม น่ะลอยอยู่ข้างบนสองสองตัว โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันนะคะ
โอ้อันนี้ตัวเอา
โอ้โหหมาระวังสุนัขดุนะ ระวังมันกัดเอาหน้าพี่ไม้เอานิ้วแหย่เข้าไป กลัวปะล่ะ โจ๊กเกอร์มาแล้วโจ๊กเกอร์ เหลือไม่กี่ตัวแล้วเขาเอาไปขายไปมั่งมั้งแม่ว่า
แล้วอ่ะ มาดูนี้ก็ก็ ไม่ก็ แล้วเป็นปืนด้วย
ปืนนะสิ ยิงปุ้ง ยิงปืนปังปังปังโอ้โหปืนใหญ่เลยหมุนได้อย่างนั้นเลย เออ หมุนได้เลย เดี๋ยวลองเข้าไปในอาคารไหมลูก อาคารด้านใน ไม่ใช่ตรงนู้นซ้ายมือตรงนู้น น่าเล่นนะสระว่ายน้ำแต่จะร้อนอยู่นะ
เอาหมามา
นะ
เนี่ยเนี่ยตามที่ไม้มา
อ่ะพี่ไม้ขี่มอเตอร์ไซค์ป่ะชอปเปอร์ นี่คันนี้ชอปเปอร์นี่มอเตอร์ไซค์นี่
ฟิวอีกแล้ว
อ่ะพี่ไม้หลงอยู่ในร้านของเล่นนะครับตอนนี้ อ่ะพี่ไม้ไปเดี๋ยวเข้าไปดูในห้องนี้นะ ห้องข้างในเนี่ยลงซ้ายมือป่ะ นี่ก็เป็นหุ่นยนต์ชื่ออะไรมั้งพ่อ อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ไหนคุณเป็นของเตอร์
นี่ไงเป็นเครื่องบินเลยพี่ไม้ เป็นเครื่องบินเนี่ยมีปีกด้วย ตัวเนี้ย อ่ะไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเนาะ
เฮ้ยมีตอบที่แล้ววะเนี่ย
<laughs> ดาบพิฆาตอสูร <laughs> นี่ข้างในก็มีหุ่นเหมือนกันนะคะ เป็นตัวนี้ พี่ไอรอนแมนนี่ แล้วก็มีนี่มีรถมอเตอร์ไซค์เอาขี่ไหมรถมอเตอร์ไซค์คันเล็กนี่ลูก
ที่แม่เราพาพี่ไม้ไปเอาไหน
นี่มีเท่านี้ห้องนี้หมดแล้ว
อาคารไหน
อาคารนี้หมดแล้วล่ะที่แม่จะพามานี่แหละ นี่ไงไอรอนแมนอันนี้ไอรอนแมนตอนเด็กป่ะโอ้ตัวสูงเท่าพี่ไมค์เลยน่ะ
น้องน้องอะไรอ่ะนั่นออกไปเลย
ออกไปแล้วเหรอ
ไป ออกไปเราเอามือออกไป
อ่ะป่ะ มีห้ามขึ้น อ่ะป่ะ เดี๋ยวเรา อันนี้ก็เป็นหุ่นเหล็ก